ยางพาราเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของภาคใต้ที่มีการขยายพื้นที่ปลูกไปทั่วประเทศ โดยเมื่อประมาณ 10 ปีก่อน พบว่าสถิติราคายางพาราพุ่งสูงถึงกิโลกรัมละกว่า 100 บาท ทำให้เกษตรกรให้ความสนใจปลูกยางพาราเพิ่มมากขึ้นเป็นจำนวนมาก โดยไม่ได้คำนึงถึงสายพันธุ์ยางคุณภาพที่ควรปลูก นายสุชาติสุดหนูเกษตรกรชาวสวนยางในตำบลปริกอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา คืออีกหนึ่งคนที่ลงทุนปลูกยางประมาณปี 2555 ระบุว่าตอนนั้นยางราคาดีมากเกือบ 200 บาทต่อกิโลกรัม ด้วยความรีบเร่งจึงตัดสินใจปลูกยางทันทีบนพื้นที่กว่า 7 ไร่ โดยไม่ได้ขอรับการสงเคราะห์จากการยางแห่งประเทศไทย ตัดสินใจซื้อยางพัน 600 ยอดดำ ตามคำชวนเชื่อของคนขายพันยาง แต่ปรากฏว่าเมื่อถึงเวลาเปิดกรีดหน้ายาง กลับได้น้ำยางเพียงวันละ 30-40 กิโลกรัมเท่านั้น
แต่พี่เนี่ยเป็นคน พอเปิดกรีดปั๊บซึ่งพี่จะบอกเขาบอกว่า ถ้าได้เปิดกรีดแล้วของเธอนั้นเอาไปกรีดดูว่ามันออกจริงไหม พอก็เปิดกรีดครับพี่ไปถามว่าผลเป็นยังเขาบอกไม่ออกเลยหลวงชาติหลวงชาติบอกเออนี่ของหลวงชาติไม่ออกกำลังจะโค่นแล้ว นั่นเขาก็บอกว่า แล้วผมกินอะไรอ่ะหลวงว่าเอ้านั่นแหละเพราะว่าผลจากการที่เราไม่เชื่อ กยท.ไม่เชื่อศูนย์วิจัยเราไปเร่งเชื่อกับพ่อค้า
ดร.กฤษดาสังสิงห์ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยยาง การยางแห่งประเทศไทย กล่าวถึงยางพัน 600 ยอดดำว่า ยางสายพันธุ์นี้ไม่มีอยู่ในสารระบบของการยางแห่งประเทศไทย คาดว่าผู้จำหน่ายสายพันธุ์น่าจะอุปโลกขึ้นมา เพื่อหวังขายต้นยาง โดยอ้างอิงจากสายพันธุ์ 600 ซึ่งชาวบ้านจะรู้จักกันเป็นอย่างดี สำหรับยางที่รับรองสายพันธุ์จากสถาบันวิจัยยาง อาทิ RRIM 600 RRIT 251 RRIT 3802 RRIT 3904 และอีกหลายพัน
ฝากเรียนพี่น้องเกษตรกรนะครับในการพิจารณาเลือกพันธุ์ยาง ให้เลือกพันธุ์ยางตามคำแนะนำของการยางแห่งประเทศไทย ซึ่งได้ประกาศเป็นยางพันธุ์ดีไว้ และก็ผู้ประกอบการที่จะผลิตพันธุ์ยาง เพื่อขยายพันธุ์ยางเพื่อการค้าก็จะต้องผลิต ยางพันธุ์ดีตามคำแนะนำในการจำหน่ายให้แก่พี่น้องเกษตรกร พี่น้องเกษตรกรสามารถไปดูการขออนุญาต ซึ่งมีการต่อปีต่อปี และก็มีเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ พันธุ์ยางแนะนำนะครับ
ความเสียหายที่เกิดขึ้นทำให้การยางแห่งประเทศไทย ในเขตภาคใต้ตอนล่าง ลงพื้นที่พบปะกับเกษตรกรชาวสวนยาง เพื่อเร่งประชาสัมพันธ์แนะนำเกษตรกรชาวสวน เรื่องการเลือกสายพันธุ์ยางพาราที่เหมาะสมกับพื้นที่ มีการเจริญเติบโตที่ดี ต้านทานโรคและให้ผลผลิตสูง นายสุรชัยบุญวันโนผู้อำนวยการการยางแห่งประเทศไทยเขตภาคใต้ตอนล่างระบุว่า ยางพาราในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างมีหลากหลายสายพันธุ์ ซึ่งการควบคุมตรวจสอบทำได้ค่อนข้างยาก การยางแห่งประเทศไทยจึงได้ลงพื้นที่ให้ความรู้อย่างต่อเนื่อง ในการคัดเลือกสายพันธุ์ยาง โดยแนะนำให้เกษตรกรศึกษาข้อมูลสายพันธุ์จากการยางแห่งประเทศไทยใกล้บ้าน รวมถึงการขอดูใบรับรองจากสายพันธุ์ในแปลงยางที่เกษตรกรเข้าไปติดต่อขอซื้อ
ทั่วๆไปนะครับพันยางนี่มีมากนะแต่ที่เราสามารถรับรองได้ไม่กี่พันนะครับก็พยายามว่า ศึกษาพันยางให้ดีก่อนจะซื้อพันยางมาปลูกนะครับอย่างเช่นแปลงนี้นะครับแปลงนี้แต่ก่อนเนี่ย กำลังฮิตคือ600ยอดดำ นะก็ผลผลิตออกมาเห็นไหมว่ามันปลูกมาแล้ว 7-8 ปีนะครับแล้วก็กรีด 3-4 ปีเอง นะผลผลิตได้น้อยก็ไม่คุ้มกับการดูแลการรักษานะครับ
การยางแห่งประเทศไทยยังคงฝากเน้นย้ำถึงเกษตรกรชาวสวนยางที่กำลังจะปลูกยางใหม่ ขอให้ศึกษาข้อมูลเรื่องสายพันธุ์ยางให้ละเอียดก่อนตัดสินใจปลูก และให้เลือกสายพันธุ์ที่ได้รับการรับรองจากสถาบันวิจัยยาง และควรเลือกซื้อจากแปลงยางที่มีใบอนุญาตขยายพันธุ์ยางเพื่อการค้า จากกรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เท่านั้น หรือหากต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานการยางแห่งประเทศไทยใกล้บ้าน ทีมข่าวไฮนิวรายงาน